สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการอุทยานชีวิต โดยอาจารย์อาริฟีนเจสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมแล้วก็รับฟังรายการทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งนะครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องผ่านทางรายการอุทยานคนดีกันอีกครั้งหนึ่งท่านพี่น้องครับในครั้งก่อนๆเนี่ยนะครับเราได้พูดถึงกิจวัตรหรือว่าหน้าที่สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติกันในแต่ละวันนะครับในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาผมเน้นย้ำกับ ทุกท่านตลอดนะครับว่าการเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราไม่ได้รอให้ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกนับอายุว่ามันมากขึ้นเปล่านะครับเรา จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติในสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นภารกิจเราถือว่านั่นคือหน้าที่ของพวกเราทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะไปเติมเต็มช่องว่าง ต่างๆที่เอาอาจจะขาดตกบกพร่องไปนั้นให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ศรัทธาจึงต้องมาเรียนรู้ถึงหน้าที่ของตัวเราเองนะครับว่าในแต่ละวันนั้นเราควรจะทำอะไรบ้างแน่นอนครับว่ามันก็จะหมายรวมถึงชีวิตของเรานั่นเองถ้าทุกคนสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นความรับผิดชอบร่วมกันเพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อเราพัฒนาตัวเราเองให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาสังคมไปด้วยในตัวนั่นเองนี่คือหน้าที่นะครับของคนที่เป็นผู้ศรัทธาในครั้งก่อนๆนะครับเราได้ไล่เรียงกันมาหลายช่วงหลายตอนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาความรู้สำนึกผิดให้มากๆรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆทำความดีแนะนำให้ทำความดีเรียกร้องสู่อัลลอฮ์สั่งใช้กันในสิ่งที่เป็นความดียับยั้งห้ามปรามจากสิ่งที่เป็นความชั่วอ่านอัลกุรอานทักทายกันด้วยการให้สลามรักกันในหนทางของอัลลอฮ์เยี่ยมคนป่วยปกปิดความลับของกันและกันและก็ช่วยเหลือคนที่มีหนี้สินสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับที่พูดถึงค้างอันไว้ก็คือการติดต่อสัมพันธ์กับเครือญาตินั่นคือเรื่องสุดท้ายที่เราพูดถึงเอาไว้วันนี้เราจะมาต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆนะครับซึ่งถือว่าเรายังไม่หมดวันนะครับเรายังอยู่ในช่วงวันเดียวของเรานี่แหละก็คือ24ชั่วโมงนี่แหละที่เราจะจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็จะพูดถึงมีมารยาทที่ดีต่อกันนะครับการมีมารยาทที่ดีต่อกันหรือที่เราเรียกว่าฮุสนุลคุลุกแน่นอนครับว่ามารยาทที่ดีเนี่ยใครก็ชอบคำพูดที่ไพเราะใครก็อยากฟัง แล้วก็ความ ห่วงใยการแสดงความมีน้ำใจต่อกันคือสิ่งที่ทุกคนอยากได้เพราะนั้นคนที่เป็นผู้ศรัทธาเราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วยและต้องเป็นตัวอย่างด้วยสังคมจะเข้าใจยังไงไม่รู้แหละแต่เราจะต้องเป็นคนดีของสังคมให้ได้เราต้องเป็นตัวอย่างของเขาให้ได้นะครับพูดจาต้องพูดจาด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนต่อกันอย่าแข็งกร้าวนะครับเพราะคำพูดที่แข็งกร้าวไม่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเว้นแต่ว่าเราจะมีอำนาจและการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดเพราะเกิดขึ้นจากอำนาจไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูดนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นด้วยคำพูดได้ซึ่งทุกคนทำได้ ตรงนี้ผู้คนพูดเพราะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวนะครับคนใกล้ตัวเนี่ยเราควรจะพูดกันให้เพราะๆนะครับแคร์กันให้เยอะๆใส่ใจกันให้มากๆอย่าดีแต่ไปหวานหรือว่าไปอ่อนโยนกับคนใครก็ไม่รู้ที่อยู่นอกบ้านนี่หมายรวมถึงทั้ง พ่อบ้านแม่บ้านลูกๆที่จะต้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะบางทีเราก็จะเห็นว่าพ่อบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านแสดงอำนาจบาตรใหญ่สั่งการเหมือนเป็นกับเหมือนเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับสั่งอย่างเดียวเลยมันก็กลายเป็นภาพที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าวเกินไปหรือแม้กระทั่งแม่บ้านเองก็เหมือนกันนะครับเวลาคุยกับสามีเวลาพูดกับลูกก็ให้คำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานซะหน่อยไม่ใช่เราไปอ่อนหวานกับใครก็ไม่รู้นอกบ้านซึ่งอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยหรือแม้กระทั่งลูกๆเองก็เหมือนกันนะครับอย่าใช้ความคุ้นเคยอย่าใช้ความเป็นกันเองระหว่างเรากับพ่อแม่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่ใจว่าเราจะพูดยังไงก็ได้เราจะ แสดงอากัปกิริยาแบบไหนก็ได้แต่ว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกบ้านเราไปพูดจากับเพื่อนฝูงเราไปพูดจากับครูบาอาจารย์เราไปพูดจากับคนรอบข้างเราพูดจาไพเราะอ่อนหวานหมดเลยอันนั้นก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้อง อ่อนโยนกับคนรอบข้างทุกๆคนแหละครับที่เขามีสิทธิ์ของเขาอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานะนั่นเองนะครับเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องให้เกียรติเขาพูดจาให้ไพเราะหน่อยนะครับเป็นคนเท่ากันก็อย่าพูดจาให้มันหยาบคายนักอันนี้เป็นหน้าที่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฮุสนุลคุลุกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นสาเหตุหลักอีกเหมือนกันนะครับที่จะทำให้คนได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เราจะเห็นว่าในหะดีษของท่านนบีเนี่ยท่านนบีถูกถามนะครับ ท่านนบีถูกถามว่า ซุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลอักซาริมายุดคิลันนาสมายุดคิลุนนาสอันญันนะห์ ท่านนบีถูกถามว่าอะไรคือสิ่งหรือว่าสาเหตุที่สำคัญมากๆสาเหตุอันดับต้นๆนะครับที่จะทำให้คนนั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเข้าสวรรค์เนี่ยมันเข้าได้ด้วยกับหลายหลายเงื่อนไขเลยทีเดียวหลายการกระทำแต่ว่าไอ้สิ่งแรกๆหรือว่าสิ่งอันดับต้นๆเลยเนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องระหว่างเรากับอัลลอฮ์นั่นเองนั่นก็คือตักวัลลอฮ์การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแน่นอนฮะการยำเกรงต่ออัลลอฮ์มันสะท้อนอีหม่านของเรามันสะท้อนความเป็นผู้ศรัทธาของเราวันนี้ถ้าอีหม่านเยอะเราก็ยำเกรงอัลลอฮ์เยอะถ้าอีหม่านน้อยก็ยำเกรงน้อยมันก็จึงเป็นภาพที่เราเห็นได้ชัดว่าทำไมคนยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ก็บอกได้เลยว่านะเขากลัวอัลลอฮ์น้อยนั่นเองเมื่อเขากลัวอัลลอฮ์น้อยมันก็ย้อนไปอีกเหมือนกันนะว่าไอ้ที่กลัวอัลลอฮ์น้อยเพราะอะไรเพราะเรียนน้อยหรือเข้าใจน้อยหรือไม่สนใจเรื่องราวของศาสนานั่นเอง แต่ถ้าหากว่าตั้งใจทำความเข้าใจศึกษาให้เต็มที่อินชาอัลลอฮ์เราก็จะเข้าใจและเราก็จะกลัวอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นเพราะนั้นอันนี้คือความผูกพันระหว่างเรากับพระผู้เป็นเจ้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละโฟกัสของเราในเรื่องนี้ก็คือฮุสนุลกุลุกในอันดับที่2เห็นไหมครับระหว่างเรากับอัลลอฮ์นี่คือตักวัลลอฮ์แต่ระหว่างเรากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันกับคนรอบข้างคือฮุสนุลคุลุกนั้นการมีมารยาทที่ดีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในแต่ละวันเพราะตื่นขึ้นมาเราต้องเจอผู้คนนะครับตื่นขึ้นมาเราต้องเจอพี่ป้าน้าอาเจอพ่อแม่พี่น้องเจอเครือญาติเจอคนรอบข้างเจอเพื่อนฝูงเจอใครต่อใครมากมายเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง พูดจาดีมีมารยาทที่ดีกับคนเหล่านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเวลาบางครั้งหลายคนนะครับที่พูดจาดีคำพูดดีแต่กับคนโดยทั่วไปไม่ใช่กับคนในบ้านไม่ใช่กับคนที่อยู่ใกล้ชิด ไปหวานกับใครก็ไม่รู้เอาง่ายๆนะฮะไปหวานกับ คนที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราอ่ะจะไปหวานกับเขาจะไปอ่อนโยนกับเขาแต่เราก็ไป ทำแบบนี้ซะนะครับเพราะฉะนั้นฮุสนุนคุลุกมารยาทที่ดีไอ้คำว่ามารยาทไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวนะอากัปกิริยาก็ใช่ การแสดงออกของเราท่าทางของเราก็ใช่เพราะเราจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยบางทีเราเขาไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่เรารู้เลยว่าไอ้คนนี้นิสัยไม่ดีเพราะไอ้กิริยาท่าทางบางทีมันแสดงถึงความยะโสมันแสดงถึงความโอหังมันแสดงถึงการตะกับบดนั่นเองซึ่งไอ้ตะกับบดเนี่ยมันเป็นลักษณะเฉพาะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งใครก็เอามาใช้ไม่ได้นะฮะตะกับบดเนี่ยแปลว่าการเย่อหยิ่งการจองหองการทะนงตน แสดงว่ามีอำนาจถึงทำแบบนั้นได้ซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหนจะมีอำนาจในการที่จะตะกับบดเหนือคนอื่นนะครับเพราะอย่าลืมว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเท่ากัน มนุษย์กับมนุษย์เนี่ยยังไงก็เท่ากันครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจสักแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ในภาวะที่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าสถานะคืออับดุลลอฮ์เหมือนกันนั่นเองคือมนุษย์ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันเพราะนั้นจึงต้องรู้ ในการที่จะ ปฏิบัติในส่วนที่เป็นสถานะของตัวเองซึ่งเราไม่ได้ปฏิเสธว่าเอาละคนที่อายุน้อยกว่าต้องให้เกียรติคนที่อายุมากกว่าแต่อย่าลืมนะอีกมุมนึงก็คือว่าไอ้คนที่อายุมากกว่าก็ควรที่จะต้องเมตตาคนที่อายุน้อยกว่าเพราะนี่คือหลักของศาสนา ถ้าคิดอย่างนี้ได้ปฏิบัติแบบนี้ได้สังคมน่าอยู่นะเพราะเรารู้หน้าที่ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องมารังแกเด็กและเด็กก็ไม่ต้องก้าวร้าวผู้ใหญ่รู้ว่าอันไหนควรไม่ควรจบนี่คือเรื่องการหลักการในการปฏิบัติตัวในการอยู่ร่วมกันในสังคมเพราะฉะนั้นมารยาทที่ดีหมายถึงอากัปกิริยาด้วยหมายถึงคำพูดด้วยที่จะต้องมีกับคนทุกคนจะต้องมีกับคนรอบข้างวันนี้เราอยู่กับคนมากมายนะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับ ใครต่อใครอีกตั้งเยอะแยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดต้องแสดงอากัปกิริยาที่เหมาะสมโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราสำหรับเยาวชนทั้งหลาย นะครับที่เราจะต้อง พยายามแสดงออกให้ชัดเจนว่าเรานั้นให้เกียรติท่านทั้งสองอย่าก้าวร้าวอย่าพูดจาด้วยกับคำพูดที่ไม่บังควรนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยผลร้ายผลเสียมันจะอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเพราะว่าเราคือคนที่กำลังละเมิดขอบเขตที่อัลลอฮ์วางเอาไว้ นะครับอันนี้คือฮุสนุลคุลุกที่ควรจะต้องมีในหนึ่งวันของเรานะฮะ ในประการต่อมาก็คือว่าอัสซิดกุ จะต้องมีในเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วยเพราะอย่าลืมครับว่า เราจะต้องคบค้าสมาคมเราจะต้องมีเรื่องต่างๆมากมายเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในชีวิตของเราใน24ชั่วโมงของเราใน1วันของเราเนี่ยมีเรื่องมากมายนะฮะที่เราจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เราอาจจะต้อง ไปคุยกับใครก็ตามหรืออาจจะต้องไปตอบคำถามใครก็ตามหรืออาจจะต้องไปเล่าเรื่องใครก็ตามเนี่ยนะฮะมันมีหลักอยู่ว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาต้องเอาความจริงมาพูดต้องเอาความถูกต้องมาพูดและจะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์แต่ต้องเป็นคนที่สุจริตจะต้องเป็นคนที่ รู้ว่าไอ้สิ่งที่พูดถ้าไม่ถูกต้องต้องรับผิดชอบและต้องถูกลงโทษ เพราะนั้น อัสซิดกูจึงเป็นสิ่งที่สำคัญซิดกุลเนี่ยมันมีหลายแบบนะฮะถ้าเราจะแบ่งกว้างๆก็คือ3ประการด้วยกันอัสซิดกุมาอัลลอฮ์ ซิดกุลกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการตั้งใจทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์เท่านั้น เวลาเรานมาซ5เวลาเนี่ย เราต้องมีความจริงใจต้องมีความซื่อสัตย์ในการทำอิบาดะห์ทำเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นละหมาดเพื่ออัลลอฮ์อ่านกุรอานเพื่ออัลลอฮ์ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ ทำอิบาดะห์ต่างๆเพื่ออัลลอฮ์ทำซอดากอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ต้องมีความจริงใจแบบนี้เพราะถ้าเราไม่จริงใจแบบนี้เราไม่ซิดกุลแบบนี้ไม่ซื่อสัตย์แบบนี้มันจะมีสิ่งอื่นเข้ามาแฝงทันทีมันจะมีสิ่งอื่นเข้ามาเจือปนมาปะปนทันทีและไอ้สิ่งที่เราทำมันก็จะกลายเป็นโมฆะมันจะกลายเป็นศูนย์และเราก็ไม่ได้อะไรจากการกระทำเหล่านั้นเลยนอกจากความผิดที่อาจจะต้องเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์นั่นเองอันอัสซิดกุมาอัลลอฮ์ ประการต่อมาคืออัสซิดกุมาอันนาส การมีความซื่อสัตย์กับบรรดาผู้คนทั้งหลายที่เราต้องอยู่ร่วมกับสังคมกับเขา นั่นก็คือในการมุอามาลาตกับผู้คนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะครับอาจจะเป็นมุสลิมด้วยกันกับเราก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่ามุสลิมด้วยกันเนี่ยเราปฏิบัติได้แค่ไหนและถ้าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเราปฏิบัติกับเขาได้แค่ไหนนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ด้วยไม่ใช่ว่าทุกเรื่องนะฮะมันจะต้องมีขอบเขตของกันและกันด้วยถ้าเป็นคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยมันได้ทุกเรื่องแหละครับแม้กระทั่งเรื่องศาสนาก็ยังได้เพราะศาสนาเดียวกันความเชื่อเดียวกันแต่ว่าเวลากับคนที่เป็นมุสลิมเราก็มีขอบเขตของเรา เช่นเรื่องของการ มีงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้นะเขาอาจจะเชิญเราไปปรากฏว่าในนั้นมันมีวงเหล้าอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไปร่วมกับเขาไม่ได้ อาจจะไปแค่เพื่อให้เขาเห็นหน้าและขอตัวกลับเพื่อจะได้เป็นการรักษาน้ำใจกันเอาไว้แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งกินจะมาบอกว่าเราไม่ได้กินเหล้าเราไปนั่งอยู่ในวงเขาแค่นั้นเองแล้วเราก็กินถั่วบ้างกินน้ำดื่มน้ำอัดลมก็ไม่ได้แหละครับเพราะอย่าลืมว่าหะดีษมีกุรอานห้ามเอาไว้การไปนั่งอยู่ร่วมในวงที่มันมีของอบายมุขทั้งหลายที่เป็นสิ่งต้องห้ามตามหลักการศาสนาเสมือนว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยพูดง่ายๆก็คือว่าคดีเนี่ยเขาเรียกคดีสมรู้ร่วมคิดขังรวมครับแปลว่าเราก็จะต้องถูกลงโทษด้วยเพราะนั้นวิธีการอยู่ต้องอยู่ให้เป็นเราไม่ได้ปฏิเสธสังคมนะครับสังคมคือสิ่งที่เราต้องอยู่ด้วยเพราะว่าในปัจจุบันในบ้านเราอย่างในเมืองไทยอย่างเงี้ยเราอยู่ในสังคมที่มีทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมก็ต้องอยู่ให้เป็นว่าอยู่ยังไงให้เขาเข้าใจเราแล้วอยู่ยังไงเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกันนะครับหลักของการอยู่ก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้อัสซิดกุมันนัสต่อมาอัสซิดกุมาอันนัฟซี การซื่อสัตย์ต่อ ตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเองนั่นก็คือการที่เราใช้อวัยวะร่างกายของเราไปในหนทางที่ถูกต้องนะครับใช้ไอ้32ประการของเราเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้มาที่เขาเรียกครบ32เนี่ยนะใช้ในทางที่ถูกต้องพูดก็พูดในสิ่งที่ถูกต้องกินก็กินในสิ่งที่มันฮาลาลนะครับปฏิบัติสิ่งใดก็ตามก็จะต้องเป็นไปตามหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้อย่าอยู่แบบมักง่ายอย่าทำอะไรก็ได้เพราะเราต้องตระหนักว่าสักวันเราต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกสอบสวนอวัยวะร่างกายของเราเนี่ยนะครับเท้าของเราที่เดินไปไหนมาไหนมันถูกสอบสวนหมดนะฮะแล้วมันจะเป็นสักขีพยานยืนยันว่าเราทำอะไรไปบ้างเราเคยใช้เท้าที่อัลลอฮ์ให้มาเดินไปมัสยิดบ้างไหมเราเคยใช้เท้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพาเราไปเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาบ้างไหมเราเคยใช้หูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มาเนี่ยใช้ในการฟังเรื่องราวของศาสนาบ้างไหมหรือฟังแต่เพลงฟังแต่สิ่งที่ไร้สาระฟังแต่การติฉินนินทาฟังแต่การโกหกกันไปวันๆหรือฟังแต่การให้ร้ายกัน เราใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอวัยวะร่างกายเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องถูกสอบสวนเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรู้ว่าซื่อสัตย์ ต่ออัลลอฮ์เนี่ยสำคัญซื่อสัตย์ต่อผู้คนก็สำคัญซื่อสัตย์ต่อตนเองก็สำคัญ การซื่อสัตย์นำพาเราสู่สวนสวรรค์แน่นอนอะลัยกุมบิสซิดกีนบีบอกท่านทั้งหลาย จง ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความซื่อสัตย์ก็คือจงซื่อสัตย์นั่นแหละฟะอินนัสซิดกะยะฮดีอิลันบิรเพราะความซื่อสัตย์ นำเราไปสู่การทำความดี วะอินนันบิรยะฮดีอิลันญันนะและไอ้การทำความดีทั้งหลายเนี่ยมันจะพาเรามันจะลากเราไปมันจะ ชี้นำเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้มุตตะฟะกุนอะลัยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความซื่อสัตย์นี่จำเป็นใครก็ชอบฮะ ถึงแม้ว่าความซื่อสัตย์ที่เราพูดหรือแม้ไอ้คำพูดจริงที่เราพูดไปเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีผลกระทบบ้างนะเรื่องปกติฮะยังไงก็ต้องมีผลกระทบไม่กระทบกับเราก็กระทบกับคนอื่นหรือบางทีกระทบกับภาพรวมแต่เราเนียดให้ดีก็แล้วกันตั้งใจให้ดีว่าไอ้สิ่งที่พูดนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพราะเราต้องการจรรโลงสังคมซึ่งทุกคนทำได้แต่ถ้าอยู่แบบตัวใครตัวมันแล้วก็พยายามในการที่จะ รักษาผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นโดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็ขังรวมฮะ ขังรวมก็คือถือว่ามีความผิดเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวถ้าอย่างนั้นก็ถูกลงโทษร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกันนั่นเองนะครับอันนี้คือความซื่อสัตย์ที่จะต้องมีในตึงวันของเรานะฮะเอาละนับประการต่อมาครับกัซมุนไกนะครับก็คือการข่มโทสะ การข่มโทสะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอารมณ์นะฮะบอกแล้วว่า24ชั่วโมงกว่าเรา จะเข้านอนตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ยมีหลายเรื่องราวนะฮะบางทีไปได้ยินคำพูดที่มันไม่เข้าหูหรือบางคนพูดแล้วทำให้เรารู้สึกไม่พอใจมันคือความโกรธที่เกิดขึ้นกันได้ครับเพราะเราเป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์เนี่ยไอ้นับซูเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะความรู้สึกด้านนี้มันมีอยู่แล้วในการที่จะ ตอบโต้ในการที่จะ บางทีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางคนมันข่มโทสะไม่อยู่ทำยังไงอ่ะก็มีการชกต่อยกันมีการทำร้ายกันถ้ามีอาวุธอยู่ในมือก็มีการยิงกันมีการฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวันที่เราเห็นในข่าวเพราะคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีศาสนาไม่ได้มีศาสนาแบบเรานั่นเองไม่ได้เอาอิสลามมาใช้แบบเรานั่นเอง ที่ผมต้องบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรเพื่อให้เราได้เห็นว่ามุสลิมต้องเอาอิสลามมาใช้แล้วปัญหาจะไม่เกิดโกรธกันได้เป็นเรื่องปกติถามว่าเราเห็นต่างเราไม่พอใจกันทำในสิ่งที่มันขัดใจเราเราก็รู้สึกโกรธแต่ถามว่ารู้สึกโกรธเนี่ยมันจำเป็นจะต้องลงไม้ลงมือกันไหม มันจำเป็นที่จะต้อง ฆ่าแกงกันเสมอไปไหมไม่ใช่นะครับเพราะเรามีวิธีคิดเรามีวิธีปฏิบัติเรามีวิธีควบคุมความโกรธในชัยฏอนมันชอบอยู่แล้ว มันพยายามแหย่เราให้เราโกรธพยายามยุคนให้คนนั้นเห็นต่างแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ นำมาซึ่งความแตกแยกแตกแล้วมันก็นั่งหัวเราะมันก็ดีใจนี่คือผลงานของมันซึ่งถ้าเราไม่อยากที่จะเป็นเครื่องมือของมันเราก็ต้องเอาอิสลามมาใช้นะครับ ไลซัชชะดีดุบิสซุรอะติอินนามะชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮุอันดันกอดับนบีบอกอย่างนี้ คนที่สามารถ ข่มล้มคู่ต่อสู้ได้ไม่ใช่คนเก่งนะครับไม่จะเป็นคนแข็งแรงที่แท้จริงจะกล้ามใหญ่กล้ามโตขนาดไหนก็แล้วแต่สามารถคว่ำผู้ต่อสู้ได้ไม่ใช่นะ อิสลามไม่ได้เปรียบเทียบว่าคนเหล่านั้นแข็งแรงเปล่าเลย แต่คนที่แข็งแรงหรือกอวียุนจริงๆเนี่ยนะครับตามที่ศาสนาได้บอกก็คืออัลลซียัมลิกุนัฟซะฮุอันดันกอดับคนที่ควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ข่มโทสะตัวเองได้ควบคุมยับยั้งจิตใจของตัวเองได้ที่จะไม่ไปทำร้ายเขาที่จะไม่ไปรังแกเขานี่ต่างหากถึงจะถือว่าเป็นคนที่กอวียุนจริงๆ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ถือว่าดออีฟทั้งหมดแล้วครับเป็นคนที่อ่อนแอทั้งหมดและใน อีกหะดีษหนึ่งนะนบีก็บอกมันกาซามะมันกอซอมันกาซอมาไกซอนวะฮุวะกอดิรุนไอ ยุนฟิซะฮูดาฮุลลอฮุอะลารุอูซินคอลาอิกยอมัลกิยามะฮัตตายุค็อยรอฮูมินันฮูรุนไอนิมาชะรอวาฮุติรมิซีอันนี้ก็เป็นภาคผลที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าในวันกิยามะห์เนี่ยใครที่ควบคุมตัวเองได้ระงับอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ไปทำร้ายเขาทั้งที่มีความสามารถนะเพราะทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่ทำเพราะเรารู้ว่า เราทำไปเนี่ยผลร้ายก็อยู่กับเราอัลลอฮ์ก็จะลงโทษเราเพราะเราไม่ระงับอารมณ์ไม่ข่มโทสะถ้าเราผ่านการทดสอบอันนี้ไปได้ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์เรียกเราเลยนะเรียกเราเลยแล้วก็ให้เราเลือกฮูรุ่นอัยนตามใจชอบอันนี้คือภาคผลครับที่มันจะเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆก็คือว่าในดุนยานี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้และก็จำเป็นที่จะต้อง อดทนอดกลั้นให้มากๆไม่มีใครไม่เคยโกรธนะครับ ไม่มีใครไม่เคยโกรธแต่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดสมัยว่าถ้าโกรธอันเนื่องมาจากเขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์อันนี้เราโกรธให้เต็มที่เลย แต่ไม่ได้ไปทำร้ายเขานะเพราะความโกรธมันไม่ได้แปลว่าต้องทำร้ายครับความโกรธมันก็คืออารมณ์หนึ่งแค่นั้นเองที่มันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนแต่เราต้องรู้วิธีในการที่จะควบคุมมันเอาไว้แล้วก็ เขาก็มีวิธีปฏิบัติเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ความโกรธที่เรากำลังโกรธอยู่เนี่ยเราอยู่ในสภาพที่เรายืนเนี่ยเขาก็ให้เราเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะการเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยมันจะช่วยได้นะคนเนี่ยถ้ายืนเถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวมีเรื่องแน่นอนเดี๋ยวมันต้องต่อยกันแหละ หรือถ้าหากว่าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยว่าถ้าลูกมาเถียงด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไปกันใหญ่เพราะนั้นเอาสมัยวิธีนั่งคุยกันให้ดีๆ พอเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยอารมณ์มันก็จะเปลี่ยนไปบ้างหรือถ้าหากว่ามันยังไม่เปลี่ยนไปอีกไปอาบน้ำนมาด เพราะน้ำนมาดมันน้ำเย็นนะฮะน้ำมันเย็นแล้วบอกแล้วว่าความโกรธในชัยฏอนชอบมันมาจากการยุยงของชัยฏอนถ้าอย่างนั้นเอาน้ำนมาดเข้าไปดับมันจะได้ดีขึ้นมันจะได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นท่านพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไอการให้อภัยกันหรือการข่มโทสะของตัวเองเนี่ยแล้วไม่ไปทำร้ายคนอื่นทั้งที่มีความสามารถเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจวัตรนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นในแต่ละวันอยู่แล้วก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในส่วนที่เหลือในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อุทยานชีวิต โดยอาจารย์อาริฟีนเจสมัน